กรอบมาก
นี่นะคะที่เราหมักเอาไว้เมื่อกี้นี้ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nutty Journey ก่อนนะคะ โอเค ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เอกก็จะมาบอกวิธีการทอดหมูทอดทงคัตสึนะคะ เอาแบบว่ากรอบนอกนุ่มในเลยค่ะทุกคน อย่างแรกเลยก็ต้องเตรียมเนื้อหมูเลยค่ะ นี่ เอเลือกเป็นสันคอนะคะ ความหนาเท่านี้ นะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะ อันนี้ความหนาเนี่ยกะระยะอย่าให้บางไปหรือว่าหนาไปนะคะ ถ้าหนาไปมันก็จะไม่สุกค่ะทุกคน นี่เลย วันนี้เนื้อหมูสีสวยมาก ติดมันเล็กน้อย เลือกใช้เป็นสันคอนะคะ จะมีเนื้อแล้วก็ติดมันด้วย อร่อยดีค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเตรียมหั่นไว้ก่อนนะคะ วันนี้ทานกันหลายคนค่ะ ต้องเตรียมไว้หลายชิ้นหน่อย
นี่โอ้
เราก็หมักเตรียมไว้ก่อนเราก็
หมักหมูก่อนทุกคน
วัตถุดิบไม่เยอะเลยค่ะ มีหมูสันคอ ไข่ไก่ แป้งสาลี เกล็ดขนมปัง เกลือป่น พริกไทยดำ เกลือป่นกับพริกไทยดำอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะทุกคน
หมักหมูเสร็จแล้วก็ชุบไว้รอนะ
โอ้โหน่ากินชิ้นใหญ่
โอเค เราก็
เตรียมกระทะ
มา
อ๋อ ทอดในนี้เลยเหรอ
ใช่ทอดในหม้อเพราะว่าความกรอบมันจะ
โอ้ไฮโซมากทุกคน
คุมได้
บ้านเราไม่มี
<laughs> อันนะอันนี้
โอ้เหมือนที่ร้านเลยอ่ะ
ใช่ก็เดี๋ยวเราลองเทสดูก่อนเพราะว่าไฟอุ่นไปรอบนึงแล้ว
อ๋ออ๋อนี่ค่ะ
โอเคก็คือได้แล้วนะคะ
เราต้อง test ก่อน
ก็ เราก็
โอ้ยใหญ่มากอ่ะเออ
แต่ว่า เราก็จะโอ้
โอ้ย
ระวังน้ำร้อนนะระวังมันกระเด็นนะ เราจะใส่ได้ประมาณ2 ชิ้น
อืม
โอ้ฝาก่อนกระเด็นกระเด็นกระเด็นฝาไป
ปิดฝาก่อน อ๋อเราก็
รอสักแป๊บนึง
โหปับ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 เลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็
โอเค เดี๋ยวเรามารอสักประมาณ
ประมาณ5 นาทีทอด
5 นาทีก็จะเสร็จเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะ
ใช่แต่ตอนนี้ปล่อยให้เขาร้องกันไปก่อน
ได้เวลาแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่าหอมมากๆเลยค่ะ นี่ น่ากินน่ะ
เสร็จแล้ว พอกันเลย
น่ากินมากๆทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปดูความกรอบ
ใช่
กรอบมาก
อันตรายระวังไอ้กระทะ อันนี้สำหรับเด็กๆ